แม่นครับเอาศูนย์ไปใส่อีกตัวหนึ่ง
300 ล้าน
เขาว่าปานนั้นครับ เขาว่าปานนั้นเลยครับ เป็นแล้วโอ้มาสู้เจ้ากัน ไปว่ามาพรรคเข้าไปนี่ครับ พรรคเข้าที่ใส่ตามกติกาเลยครับเอาตามกติกาเป๊ะๆกกตให้ใช้เท่าไหร่เราใช้เท่านั้น แต่ย้อนกลับไปว่าผู้ที่เป็นชนะการเลือกตั้งนี่ เมื่อระดับนี้แล้ว ถามว่าเพิ่นสิหาเงินใส่มาขึ้นใส่กระเป๋าเจ้าของไป คือว่าพี่น้อง เงินเดือนนายกอบจใน70,000 กว่าบาทเลยนะครับ ปีละเท่าไหร่พูดไปเบิ่งเนาะ ปีละเท่าไหร่70,000นี่ ต้องมาล้านเลยครับ และยุ4 ปีนี่ เฮ็ดจังได๋สิได้เงินจำนวนนี้ขึ้นมาแม่นบ่ แต่พรรคเขาต้องมาเว้าอธิบายพี่น้องว่าการเลือกนี่ครับพวกเราเอาคนรวยเข้าไปเป็นเลยครับ เอาคนรวยเข้าไปเป็นสุดท้ายเขาก็ใส่งบประมาณภาษีน่ะมาบริหารอุบลแม่นบ่ครับแม่นบ่เพิ่นบ่ได้โจกเงินของนายกมาใส่เลยครับ พรรคเขาก็ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะลงในสนามของพวกเราใครก็ได้ที่เป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะครับเนี่ยสิทธิพลเนี่ย สิทธิพลนี่เฮ็ดงานกับพรรคมาตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลจนวันนี้ฮู้แล้วว่าการที่สิบริหาร ให้พี่น้องชาวอุบลเนี่ยได้มี ความเป็นอยู่ที่ดี ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่พรรคเขาเห็น ถามย้อนไปกับพี่กับน้องนิดหนึ่งเนาะมานั่งอยู่นี่ หลักๆแล้วมื้อนี้นี่เบิ่งจากสายตาผมแล้วนี่ มีแต่คนที่น่าไว้วางใจได้ทั้งหมดมาฟังการปราศัยมื้อนี้แม่นบ่ครับ เพราะว่าอย่างเดียว 80% มีแต่ผู้หญิงครับ ผู้หญิงคือไผครับ คือแม่ครับ แม่บ่ยาย นี่คือแม่ทัพนี่สามารถบังคับบัญชาคนที่อยู่ในบ้านได้ทั้งหมดแม่นบ่ครับ เห็นบ่ โดยเฉพาะผู้อยู่ข้างๆเนาะข้างๆที่เอาอยู่ครับแม่นบ่ นี่ผมก็ว่าทุกเวทีที่เราไปเห็นผู้มาร่วมรับฟังการปราศัยเป็นพี่น้องแบบนี้แล้วทุกคนก็มีอาการวอกแวกนั่งอ่านโทรศัพท์ ฟังผู้ปราศัยเขา ด้วยความตั้งใจ พรรคนี้คือว่าจังซี่วะมันสิคือเขาบ่หนอแม่นบ่ครับ แล้วแต่ละก็ 80% กลับไปบ้านถ่ายทอดให้เต็มที่ ผมได้ใช้เวลาอีกบ่เกิน5 นาทีพี่น้องครับ ชี้แจงกับพี่น้องเห็นความแตกต่างก่อนว่าเวทีนี้มันสำคัญจังไง มันสำคัญไปยิ่งจนกว่าเวทีผู้แทนเลยครับ บ้านเฮานี่มีการเมืองอยู่สองแบบเด้อคุณพี่เด้อ เจ้าน่ะควรขึ้นพี่รถแต่เอิ้นป้าแล้วสิเครียดนะครับอยู่นี่เป็นพี่เบิด คุณป้าครับเป็นพี่แล้วไปเด้อครับขอบคุณหลายๆคนแล้วว่าสาธุเป็นป้า บ้านเฮาเอาลักว่าการเมืองบ้านเฮาตอนนี้ คนที่สิเป็นนักการเมืองที่สิโม่กับพี่กับน้องต้องให้พี่น้องรู้เรื่องการเมืองก่อน บ้านเมืองเฮาตอนนี้มีการเมืองอยู่สองระดับนะไปเด้อ การเมืองระดับแรกก็คือการเมืองระดับชาติ ที่ผมได้เคยเป็นมาแล้วเป็นผู้แทนมาก่อนนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าการเมืองระดับชาติหรือว่าสสนะครับ การเมืองสสหน้าที่หลักๆอยู่ในสภาครับเมื่อวานเป็นเปิดสภาแล้วนะครับ อยู่ในสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติแก้กฎหมายเป็นหลัก หรือเสนอกฎหมายใหม่เพื่อให้ประชาชนนั้นได้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ แก้กฎหมายให้พี่น้องได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่วนการเมืองอีกระดับหนึ่งก็คือการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยที่เขาสิเลือกกันนี่ครับ ความสำคัญคืออะไร การเมืองระดับท้องถิ่นนี่แหละครับ คนที่จะใส่เงินภาษีที่สิมาดูแลพี่น้อง พี่น้องคันเห็นผู้แทนสสมาหาเสียงเพิ่นหาเสียงว่าสิให้น้ำไหลไฟสะดวก อันนี้บ่เป็นสสเด้อจำไว้ครับ เพราะว่าคนที่สิเห็นให้น้ำไหลไฟสะดวกให้พี่ให้น้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็คือการเมืองท้องถิ่น นี่คือนายกอบจนี่ครับ เราฮู้กันว่าครับนางนี่เนี่ยว่าอบจอุบลปีหนึ่งมีงบจักบาทฮู้ว่าคุณพี่บ่เนาะฮู้ว่าครับว่าอุบลปีหนึ่งมีงบจักบาทคันว่าฮู้ผมสิใกล้นำทางให้ก็ได้นิดหนึ่งครับ เมียผมนี่ภรรยาผู้เดียวผมนี่ครับ เมียผู้เดียวผมนี่ว่าใจไร
สมอบ่มีผู้เมียก็ได้
ครับเมียมีผู้เดียวครับ เมียผมเป็นนายกอบตอยู่อำเภอบรบือนี่ครับ บ้านผมนี่มีแค่10หมู่บ้าน รับงบประมาณประจำปี 2567 นี่35 ล้านบาท แค่10หมู่เด้ไปเขานั่งอยู่ในตำบลไหนครับนี่ตำบลไหนครับ นี่จากหมู่บ้าน16หมู่บ้านเจ้าคิดว่าตำบลเขาสิมีงบประมาณปีละเท่าไหร่แล้วผมจะว่า60 ล้านอยู่นี่ผู้ใดคนจะเล่าเนี่ยนี่มีบ่ครับไปผมจะว่า60 ล้านเนี่ยยกมือขึ้นดูบ่ฮู้บ่เจ้าน่ะไปอยู่ไสมาก็อยู่นี่แหละก็บ่ฮู้ผู้ใดก็ฮู้คือเราแม่นปีละ60 ล้านนี่ระดับตำบลเลยครับ ถ้าเป็นเทศบาลมันเป็นเท่าไหร่ครับถ้าเป็นอบจใช่ครับรับปีละเป็นพันล้านเลยครับ นี่คือสิ่งที่พรรคเขาจะต้องมาบอกกับพี่กับน้องและต้องเอาทรัพยากรของพรรคเนี่ยผมก็ได้เปรียบเทียบไปอย่างชัดเจนว่า4 ปีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรภายใต้รัฐธรรมนูญของคุณประยุทธ์นี่ครับผู้แทนก็มีงบประมาณในมือนี่ครับว่าผมเป็นสสนี่บอกคือเอาเนี่ย ผู้แทนบ่มีเงินในมือนะครับแต่คนที่มีเงินเข้ามาบริหารก็คืออบจ.นายกเทศบาลนายกเทศมนตรีหรือนายกอบต.นี่คือความสำคัญของท้องถิ่นพรรคเราก็เลยให้ความสำคัญว่าเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องเห็นสนามการเมืองนี่ครับ สองระดับนี้ไปพร้อมๆกัน สองรอบแล้วเนาะรอบแรกเป็นอนาคตใหม่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลบ่ครับ รอบปีกายชนะที่หนึ่งก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลอีกพิธาก็ไม่ได้เป็นนายกเสียดายบ่
เสียดาย
เสียดายบ่
เสียดาย
อยากให้เราขึ้นมาบ่
อยากได้
ทาอีก9 ปี ทาอีก9 ปี นี่เพราะฉะนั้นขันเขาก็มาเล่าเรื่องนี้กับพี่กับน้อง เราชนะการเลือกตั้งแม่นบ่ แต่เราแพ้การจัดตั้ง แต่นัยยะสำคัญที่พวกเราต้องมาช่วยกันอธิบายกับพี่น้องชาวอุบลในวันนี้นี่ เหมือนกับชาวอุดรถามนี่เอากากาไปเลยพิธาก็เป็นนายกวันนี้มาสู่เขาได้สิได้เป็นบ่มาสั่นว่า มันสิว่าคือเก่าอีกมาสั่นว่าแม่นบ่ครับ แต่รอบนี้จะไม่เหมือนเดิมเลยพี่น้องวันนี้ครับ เพราะตอนพิธาเป็นนายก มันต้องเข้าสภาเนาะเอาผู้แทนมายกมือให้อีกบ่พออีกมาฆ่าสวอีก มันหลายกลไก แต่สำหรับนายกอบจ.อุบล ถ้าหลังสิ้นสุดวันที่ 22 นี้ ฉันทามติของชาวอุบลว่าเลือกคนนี้แหละ สิทธิพลนี่แหละ คนที่ผมยืนยันคนที่พรรคยืนยันคนที่ทุกคนที่จะขึ้นมาปราศัยนี่ยืนยันว่าเป็นของแท้ ถ้าพวกเราเห็นพ้องต้องกันกาด้วยกันทั้งหมด ไม่ต้องมีคนอื่นมาขวางอีก ได้เป็นนายกของพี่น้องชาวอุบลทันที เฮ็ดจังซี่พี่น้องว่าง่ายบ่ครับ ง่ายบ่ เมื่อกี้เราถามนี่กันเงินมาวางเลยสิ กันเงินมากสิกาเบอร์2อยู่บ่ กาเบอร์บ่
เบิ่งตัวอย่าเปลี่ยนแปลงเมืองอุบลกันยังว่า
เนี่ยคนเก่งๆจังเสียพี่หลายแต่ว่าบ่ปากซื่อๆเป็นบ่ครับ ผมไปใส่กับพ่อครับจังซี่อยู่นี่ก็คือกัน แต่ว่าท่านได้กล้าปากแต่ต่อจากนี้ไปครับเฮาต้องเว้าดังๆพี่น้องชาวอุบลต้องเว้าดังๆว่าเราต้องการความเปลี่ยนแปลงเพราะคนเดิมผมไม่รู้หรอกว่าเป็นมากี่ปี แม่นบ่ครับ หนึ่งสมัยเนี่ยเป็นหมื่นล้านนะครับบางจังหวัดแต่พี่น้องก็ยังอยู่คือเก่ากันบ่ น้ำประปาที่มันเคยไหลค่อยๆจับจอ หรือมันขุ่นๆหรือว่าหนทาง ทางบริเวณบ้านผมก็เออขี่สีเนาะยางก็ขี่สีนี่ น้ำที่ใส่แล้วไหลลงมาไหมครับก็มีคลองระบายนั่นนะครับ หลอดไฟกระตกเตะเสกอยู่จังซี่ไหมครับ ถนนก็นี่แต่ทีละว่าสองว่าจังซี่ไหมครับ มันบ่ใช่ไหมบ่ แต่นโยบายของเราคือทำให้เห็นชัดเจน เฮ็ดแบบตรงไปตรงมาเนี่ยครับ ผมก็ว่าในโอกาสที่มาพ้อกับพี่น้องชาวอุบลมื้อนี้ และก็อยู่กับพี่น้องในวงต่อๆ ไปนะครับ พรรคเราไม่มีเงินทุนมากมายมหาศาลที่จะมาแลกคะแนนกับพี่น้องชาวอุบล แต่พวกเราจะขอแลกด้วยการทำงาน แต่ก่อนจะถึงวันที่พี่น้องจะเข้าสู่คูหาเนี่ยครับ จากมื้อนี้เป็นต้นไปนี่ ลองพิจารณาใส่กันเบิ่ง คนเฮ็ดงานนี่สิเป็นจั่งใด ผมเคยเห็นหลายคนแล้วเป็นผู้แทนเป็น สส นำกันกับคนรวยๆ นี่ แม้แต่สภาก็ไม่เข้าไปนั่ง เห็นไหมครับ พอได้ไปแล้วก็เสยเตยเว้ยเลย แต่คนอย่างพรรคประชาชนนี่ อดีตพรรคก้าวไกลนี่ครับ เต็มร้อยทุกคนเฮ็ดงานนี่ครับ ทุกคนไม่เคยห่างหายไปไหน นี่เรียกว่าการเลือกเนี่ย เลือกเอาคนไปเฮ็ดงาน ส่วนเงินคนรวยบ่รวยเนี่ย เขาใช้เงินงบประมาณภาษีในการบริหารนะครับ คันอยู่มื้อใดมื้อหนึ่ง ถ้าเรารวยขึ้นมาแสดงว่าเราโกง พี่น้องตรวจสอบได้ แต่คนที่เรารวยปัจจุบันนี้เป็นนักการเมืองนะ เขาไปถามกับบ่ได้แม่นบ่ครับ อย่ามาอยากเงินข่อย เขาว่าจั่งซั้นนะครับ ฝากกับพี่น้องนะครับเนาะ อยากเปลี่ยนอุบลไปนำกัน ผมก็อยากเห็นศักยภาพของชาวอุบล ว่ารอบนี้อุบลจะเปลี่ยนแปลง เอาครับ เอาสิทธิผลเป็นนายกของพี่น้อง ได้ของแถมพร้อม ซึ่งของแถมเดี๋ยวจะเข้าหนึ่งกับสิว่ากับพี่กับน้องนี่แหละนะครับ เพิ่นเป็นคนเฮ็ดงานเฮ็ดจริงเฮ็ดจังนะ เพราะฉะนั้นช่วงท้ายที่สุด ความหวังของพี่น้องชาวอุบลเลือกรอบนี้ บ่แม่นเลือกเฉพาะพวกเขาเนาะ เลือกอนาคตไว้ให้ลูกให้หลาน เลือกแผนงานของอุบลให้มันไปได้ก้าวไกลกว่านี้ เชื่อมั่นว่าพี่น้องชาวอุบลรอบนี้เก่งกว่าเก่า ฝากเบอร์ 2 ไปด้วยนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ